มา คู่เอกนำรายการชิงถ้วยพระราชทานเรือยาวใหญ่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเจอเรือเทพนรสิงห์แบบแบบพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายใส่กันน้ำฝุ่นกระจายฝุ่นตลบกบลำน้ำเจ้าพญาสัตว์กันนัวเนี่ยนัวเนี่ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตอนนี้แปดแปดเริ่มจะแรงแสงขึ้นมาแปดแปดเริ่มจะแรงแสงขึ้นมาเอาละเว้ยต่างคนต่างบทต่างคนต่างพี่ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาแล้วเว้ยไม่มีความแน่นอนด้วยเรือทั้งคู่ด้วยความมันความสะใจความเร็วความแรงความแข็งแกร่งของฝีพายทั้งคู่ดูตามสายตาลองน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองเอาแล้วเว้ยเริ่มจะขยับสับจังหวะขึ้นมาในเมื่อเรือดีสจดองวิจักรพอไปอยู่ในร่องน้ำเมื่อเทพนรสิงห์นี้นี่นี่พ้นไม่พ้น
ว่าแล้วพ้นไม่พ้นไม่รู้พี่น้องครับมาดูไอ้คู่นี้คู่หยุดโลกโคตรจะมันครับพอสะเทือนน้ำสะเทือนบกอยู่กันไม่ได้เลยล่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนุเทพนรสิงห์แปดแปดเขาบอกเหลื่อมล้ำน้ำมาเล็กน้อยถึงปานกลางดูซิว่าประดูกองทัพเรือไทยทหารตามทันหรือไม่
ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างเคาะคอนฟ้าเริ่มจะเคาะขยับขึ้นมาดูสิว่าบวชละอ๋อบวชละอ๋อบวชละอ๋อจะไล่ตามทันไม่ทันสูสีดูดีขึ้นมาดูสิว่ามาดูมาดูอะไรไม่มาดูจะแซงมาดู
จะแซง
มาดู
จะแซง
มาดู
จะแซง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 
มาดู ดู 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 ดู
จะแซงจะแซง
ดู ดู
จะแซงจะแซงจะแซง
ดู ดู
เดี๋ยวต้องรอผลการคือมันดิ้นออกได้แล้วครับ
เอาละเว้ยคู่เอกนำรายการมาแล้วจ้าเที่ยวที่สองต่างคนต่างผายกันมากรรมการปล่อยออกมาล่องน้ำแดงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบล่องน้ำล่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเจอเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเที่ยวแรกเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือกินไปก่อนแต่เที่ยวนี้ล่องน้ำแดงทำท่าจะแรงแสงนำมาทำท่าจะแรงแสงนำมาเอาละเว้ยสจวิจักรพอไปแปดแปดภายแรงแสงหนีแล้วแสงหนีแล้วไม่รู้ว่าเจ้าแม่ประดู่ทองจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้คู่นี้ภาคยาวไม่ได้ชอบดูเพราะว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็มันตลอดการดูตามสายตาเทพนรสิงห์แปดสจตรงวิจักรโพใบป่าชนิดเทพโพใบเริ่มจะเริ่มรับน้ำมาดูสิว่าผู้กองบุญส่งผู้กองบุญส่งจะทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วอยู่ข้างหลังแต่หัวใจได้ยินออกมาข้างนอกดังตุ๊บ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 เอาละเว้ยประดูทองเที่ยวนี้พยายามกดไปภายไล่เบียดกันมาแต่เที่ยวนี้แปดแปดหนีมาแล้ว
แบบนี้คงจะต้องจับฉลากพายเที่ยวสามครับผู้กองบุญส่งพี่ชายกับท่านสจวิจักรโพใบลูกพี่เอาแล้วครับดูสิว่าคู่นี้รักเป็นกันทั้งคู่อย่างที่คุณทอมบอกว่าจะเชียร์ใครมากไปไม่ได้จะหยิกแล้วก็เจ็บเนื้อเพราะว่าเทพนรสิงห์แปดแปดหนีแล้วหนีแล้ว
ระยะนี้ไม่มีปัญหาครับไกลซะเหลือเกินเหลือดีเทพนรสิงห์แปดครับนำมาก่ ก็คงจะมีเที่ยวสามตามสัญญาผู้การเรือก็พร้อมอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ไปจับฉลากแล้วฝีพายคู่ดื่มน้ำดื่มท่าเรียบร้อย แล้วขึ้นไปอีกหนึ่งเที่ยว
กระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงกระเจียวกระเจ้าไม่มีใครยอมใครเอาละเว้ยคู่เอกนำรายการพายที่ที่สามต่างคนต่างพายต่างคนต่างหมดต่างคนต่างขยี้บี้กินขึ้นมาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินทำท่าจะเหลื่อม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 ไม่เหลื่อมเดี๋ยวมันจะแม่มาดูทองมองตามสายตาไล่บทไล่เบียดเอาละเว้ยถ้าขุดอย่างนี้ตะผันมาดีตะผันล็อกแกงมาละเว้ยล่องน้ำน้ำเงินพายแดงจะแซงมาแต่จะแม่มาดูทองบอกได้เลยว่าจะน็อกเอาจะน็อกเอาเอาละเว้ยถ้าพายอย่างนี้ไม่รู้ใครเป็นใครซัดกันอุตลุดละเว้ยมองตามสายตาสูสีดูดีจูจีคู่ขี้กันมาละเว้ย
เอาละเว้ยถ้าอย่างนี้ตกที่นั่งลำบากแน่นอนเทพร้อยสิงห์แปดพยายามไล่ตามไล่จี้ไล่ตามไล่จี้มาดูทองทำท่าจะดีกว่าเที่ยวนี้เล็กน้อยถึงปานกลางดูสิว่านี่ว่าเทพร้อยสิงห์แปดไล่ตามอย่างนี้ไหวไม่ไหวทำได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าชาชาชาจังหวะนี้เอาละเว้ยไม่มีอะไรจะเสียหมดเท่าไหร่ให้หมดหน้าไม่เหมือนแม่แค่ทำไมว่าแล้วในนามเทพสิงห์แปดแปดไล่เบียดกันมาเทพสิงห์แปดแปดขอแล้วไว้ขอเธออีกแล้วอาจารย์แปะไล่แหลงจะแซงขึ้นมาได้หรือไม่ได้จังหวะนี้ต่างคนต่างขอต่างคนต่างขอหมดออกก็ขออาจารย์แปะก็ขอสะดอกกันแล้วเว้
สุดท้ายปลายแป้สุดท้ายปลายแป้ดูสิว่าปันปันปันดูปันปัน
ย
มาดู
ปัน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 
มาดู มาดู มาดู
ปัน
มาดู
ปัน
มาดู
ปัน
เข้าเส้นชัย
โอ้
ไม่ไหวครับ
ยจบ จบครับสงครามจบแล้วเป็นคู่สุดท้ายเที่ยวสุดท้าย ก็การครองถ้วยพระราชทานปีนี้กองทัพเรือครับเจ้าแม่ประดู่ทองประสบผลสำเร็จหลังจากปีที่แล้วมาสามเที่ยวเป็นรองแชมป์ปีนี้ได้ครองถ้วยพระราชทาน ครับ
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้แพ้คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน